ตายยังครับอยากกลับบ้านนคร ได้รับรถอยู่โรงพักค่ะ
แล้วเราเอามาได้ไง
หนูเพิ่งกลับจากขอนแก่นสระบุรีค่ะมากับคุณพ่อค่ะคุณพ่อโดนปล้นวิ่งราวค่ะ
แล้วขับรถคันไหนมา
แต่ฟ้าค่ะ
เนี่ยคันนี้มาของใคร
ของตาฟ้าค่ะ
แล้วขับมาได้ไง
เจ๊แนนกับเจ๊นกติดต่อให้ค่ะ เอาผัวหนูไปค่ะลุมตบแม่ยายปองลุมตบแม่หนูค่ะยายนกออกมาจากโรงพยาบาลต่อยแม่หนูตาแตกเลยค่ะ
เราชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเนียนละอวรขันธ์ค่ะมองไม่เห็นไม่มีวันมองเห็นขันค่ะ
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ14 ปีค่ะ
ตอนอยู่ดูโพสต์ของสว่างเพื่อนกัน
อืม
ติดพอดีบอกว่าให้เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาสีม่วง ผมก็เลยดูทะเบียนรถจากนั้น
อืม
ก็เลย ขับรถออกมา
เจอ
กำลังเห็นบีบแตรปีนปีนอยู่ในบ้านอ้อย
อืม
ก็เลยเจออ้าวคันเดียวกันเนี่ยก็เลยเพื่อนก็เลยบอกไปตามไปดูตามไปช่วยกัน สกัดไว้จับไว้หน่อย
ถามวินมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้
ก็เลยไล่จับมา
ครับเลย
ไปมึงขึ้นรถ นั่งอยู่เฉยๆแล้วปิดแมสมึงปิดแมส
นี่ขึ้นมาตู้แล้ว ใช่
ครับอะหมายถึงตรงนู้นนะ
อืม
เออมันยังไง
เราคิดว่าไม่หาย
ก็ใช่ไงครับ
เพราะว่ามันอยู่หน้าที่จราจรเลยเนาะหน้างานจราจร
หน้าโกคอกเลยอ่ะ ใช่อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปเจอนู่นนะเดี๋ยวเจอนู่น
แมสมึงปิดแมส
ยิ้มยิ้ม
อะไรออกมาเนี่ย
ที่บ้านคือเละขายยาให้น้องอยู่
ปิดแมสก่อนปิดแมสก่อน
แนนอ่ะ พ่อดูจมูกหนูดิ
เอาพวงมาลัยที่ออกกัน